สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Port Ory นะคะ เอาภาพมหาสมุทรอินเดียมาฝาก เพราะต่อจากตรงนี้ไปที่มองเห็นเป็นขอบน้ำสีน้ำเงินนั้นก็คือมหาสมุทรอินเดียนะคะ น้ำต้องลึกมากขนาดไหนสีน้ำเงินเข้มเชียว port นี้คือสวยมาก ธรรมชาติดีแต่บอกเลยว่าแมงวันเป็นล้านตัวเลย แลกกับความสวยงามอยากให้เห็นแมงวันจริงๆเลย แมงวันเยอะมาก แต่มันก็ไม่ได้ว่าใกล้สถานที่ผู้คนอะไรนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแมงวันมาจากไหนทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ต้องรีบขึ้นรถแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว แมงวันเยอะมากเลย แต่สวยบอกเลยเลยว่าสวย สวยมาก Port Early ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามานี่ก็ต้องใส่หมวกใส่แว่นดีๆ แมงวันบอกได้เลยว่าเยอะ แล้วก็ระวังถ้าเกิดลงไปข้างล่างไปเล่นน้ำก็จะมีจระเข้ด้วย คือสวรรค์เขาไม่ใช่คือเสน่ห์ของออสเตรเลียคือจระเข้ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย ยายนก